อ่ะคุณผู้ชมขาจากพี่โยกเยกมาดูศิลปินนักร้องช่วงนี้กันหน่อยดีกว่าบอกเลยนะนักร้องเนี่ยไม่ใช่เสียงดีลีลาเด็ดอย่างเดียวไหวพริบเนี่ยก็ต้องดีด้วยเพราะ
ค่ะ อืม
อันนี้จริง
อะไร เวลาไปร้องเพลงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตส่วนใหญ่เวลาลูกทุ่งเนี่ยเขาร้องงานกลางคืนกัน
ค่ะ
อา
อุ้ย เอฟ ซี บางคนน่ารักแต่ก็มีบางคนที่ไม่น่ารักดึงบ้างละหยิกบ้างละ
อืม
อันนี้ไม่ดีเลย
ดึงอย่างงี้
จริงไม่โอ
อะ
อันตรายมีพลัดตกเวทีก็มีอย่างนี่สาวคนนี้ค่ะสาวขาเลาะลำไยไหทองคำนะคะ
เคค่ะ อืม ค่ะ
น้องบอกเลยอยู่วงการนี้มานานแล้วหาวิธีหลบเลี่ยงแฟนเพลงดึงตกเวทีทำได้อยู่
อืม
แต่ว่าล่าสุดค่ะน้องลำไยต้องผจญกับ เอฟ ซี จอมข่วนฟัง
ฮะ
เออ
ดีๆนะทั้งข่วนทั้งหยิกอุ้ย
อุ๊ยทำไมทำอย่างงี้อะ
มาขอจับมือศิลปินแล้วไปหยิกไปข่วนเขาได้ยังไง
เออนี่ไงๆ
ลำไยเล่าให้ฟังว่าเวลาเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าเนี่ยนะตามผับตามร้านอะไรต่างๆเนี่ยบางทีก็อาจจะมีฤทธิ์แอลกอฮอล์อะไรไปบ้างนะอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้บ้างแต่ก็อยากเจอศิลปินไงต้องระวังเอาไว้เลยน้องบอกบางคนเมาๆเนี่ยหยิกมือนะจ๊ะ
เออดื่มมาบ้าง อืม โอ้โฮ
ขอจับมือหน่อยลำไยจับปุ๊บหยิกเขาให้ สามสี่ รอบ
เออ
ลำไยบอกทนไม่ไหวไอ้รอบที่ห้าไม่ทนแล้ว
อืม
ลำไยทำอะไรรู้ไหมคุณ
ทำไงคะ?
หยิกคืน
เออเลิ
เออเลิศ
นะ
ศ ๆ ๆ
พร้อมกับอะไรรู้ไหมหยิกฉันนี่นักใช่ไหมอ่ะฉันหยิกคืนหยิกคืนปุ๊บลำไยยิ้มให้สวนหวานอีกทีหนึ่ง
เออ
นะฮะแล้วก็บอกว่าเหมือนบอกในใจอ่ะเลิกหยิกหนูได้แล้วพี่นะฮะ
เออ
ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะแบบว่าเป็นลูกทุ่งนุ่งสั้นเนาะ
อืม
โดนซูมบ้างละโดนถ่ายใต้กระโปรงบ้างละนะฮะลำไยบอกเลยสายซูมซูมไปเถอะจ้ะซูมไปหอดดวงจันทร์เลยก็ได้
อ
เออ
บ่เห็นอย่างเลยจ้านะคะเพราะว่า
า
เออ
อะไรน้องนี่นะคะเห็นใส่ขาสั้นก็จริงคุณผู้ชมแต่น้องใส่เลกกิ้งแบบแนบเนียนมันเป็นเลกกิ้งขายาวคุณผู้ชมเห็นไหม
อานี่ไงๆ เขา
เออ
แดนเซอร์
ใส่เซฟไว้
มีเนื้อ
ก็ใส่นะมิดชิดที่สุดแล้วค่ะซูมไปเถอะจ้ายังไงก็ไม่เห็น
ซูมแบบโอ้โหซูมชัดเลยกันเลยทีเดียวนะคะก็ค่ะไม่เป็นไรค่ะจริงๆแล้วหนูใส่ถุงน่องอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอาจใช่คือด้วยความที่ถุงน่องเวลาเราใส่ตอนนี้มันจะมีถุงน่องแบบเขาเรียกว่าถุงน่องบียอนความหนาเนี่ยเทียบเท่าเลกกิ้งเลยปิดบังได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหนูหยิกจริงก็คือเขาหยิกเราหยิกแบบตั้งใจหนูหยิกคืนแต่หนูยิ้มนะไม่มีใครรู้ว่าหนูหยิกเขาหนูก็
ไม่มีใครรู้
ใช่
การแสดงการแสดง
การแสดงเล่นละครแล้วเราก็หยิกแบบยิ้มยิ้มไงเขาทำงั้นแล้วเขาฟ้องเพื่อนใช่มีคนนึงแบบว่าเขาหลายรอบแล้วอ่ะพี่
เออเข้าใจนะเออ
เออก็อดทนนะครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไรครั้งที่สองไม่เป็นไรครั้งที่สี่ที่ห้าเข้าไป
ค่ะ หยิกคืน
บ่ไหวแล้วเด้อหยิกคืน
เออ แล้วยิ้มให้ด้วยอะ
เออเป็นไงล่ะ
<laughs>
เงี้ย
แต่เป็นการหยิกด้วยความรักรักแฟนคลับแต่ถ้าแฟนคลับรักน้องลำไยก็อย่าไปทำนะเขาก็เจ็บเล่นเล่น
เออ ใช่ จริงเออ
อันตรายเหมือนกันนะคุณผู้ชม
โชว์ให้ความสุข
มันเป็นรอยอืม
ไปจับมงจับมือแล้วดึงศิลปินหรือว่าดึงแดนเซอร์เนี่ยไม่ได้เลยนะ
ใช่ อย่าทำนะคะอืม
ไม่ดี ใช่ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ